เป็นไรคะวอรจุกสงสัยไหมหรอจนพออึ้งนะสิเปล่าแต่พอผมเห็นตัวเป็นๆแล้วผมไม่ชินนะครับมัน,มนปแปลกๆไงไม่รู้ค่เเหมือนตาเช่าแรกๆแล้วะคะ่ะแต่อีกหน่อยเดี๋ยวก็ชินมีหนูอยู่ด้วยรับรองรชีพพ่อมีความสุขเพิ่มขึ้นอีก10%เแล้วอีก90%อ่ะ ไหยนะลุนลุนสมกับเป็นกุมารของอาจารย์พลูจริงๆเลยนะตอนนี้หนูย้ายสมกัรมาอยู่กับแม่แล้วนะพ่อตายิ้มอะไรครับกำลังคิดนะคะว่าตอนนี้้นงจะทำหน้าย,ยัางไงอยู่ก็คงดีใจจนอึ้งอยู่มั้งครับผมอยากเห็นตาดีใจแบบนั้นบ้างนะ,ะรอก่อนนะคะ ผมรอได้อยู่แล้วครับแต่ว่าตาต้องสัญญานะว่าถ้าจบเรื่องคอุณอาเมื่อไหร่เนี่ยตาจะแต่งงานกับผมทันทีสัญญาสัญญานะเสร็จเรื่องคุณตาคุณยายเมื่อไหร่จะให้เราไปเกิดทันทีนนจับจัำลับเลยนะพ่อ พอเสร็จเรื่องทุกอย่างแล้วค่อยว่ากันเนาะว,ว่าว่าไหมตอนนี้ยายนงกำลังอึ้งอยู่แน่แน่น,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 น้องน้องคนตอบผมทำไมเนี่ย ฉันทดสอบว่าฉันตื่นอยู่มันต้องตกตัวเองไม่ใช่หรอตกตัวเองก็เจ็บสิคุณตกลงว่ายังไงครับแต่งงานกับผมนะโอ้ยค,คุณมาขออะไรกระทานหันแบบนี้ลหร เรื่องแบบนี้เขาต้องให้ผู้หญิงมีเวลาคิดสะหน่อยสิน้องเราคบกันนานแล้วนะคือว่าฉันหมายถึงว่าคุณก็ต้องให้เวลาฉันเตรียมตัวว่าจะใส่ชุดยังไงแต่งหน้ายังไงทำผมยังไงไหนจะถ่ายรูปอีกไหนจะค่าสินสอดีกุณถ้าอย่างนั้นตกลงว่าเราแต่งงานกันนะ มาขอเลยในที่แบบนี้โรแมนติกไปยปะท,ที่ไหนก็เหมือนกันน่นแหละก็คนรักกันนะ่ะเนาะสุขว่าแต่งงานกับผมนะบักกะบูอ <im> ินเตอร์